ก็มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ Natural Joy Vision นะคะ อยู่กับน้องแกงส้มนะคะ
ค่ะ
น้องแกงส้มชื่อจริงชนาการนะคะ
ค่ะ
รู้จักกับน้องแกงส้มมาก็หลายปีเนาะ
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนยังเป็นนิสิตจุฬาอยู่นะคะ ตอนนั้นประมาณปีสาม
ใช่ค่ะปีสาม
นะคะนี่ปีหนึ่งเก้าแล้ว จริงๆเราเจอกันตั้งแต่ประมาณปีหนึ่งเจ็ดเดือนกุมภานะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราเกริ่นๆนิดนึง คลิปนี้อยากจะเป็นเหมือนเรามาไลฟ์กัน เพราะว่าแกงส้มฟื้นฟูดวงตากับที่ Natural Joy Vision มานาน แล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักนะคะ คือน้องเคยมาพูดคุยว่าอยากจะทำ thesis เรื่องเกี่ยวกับการฟื้นฟูดวงตา ก็เลยเหมือนตอนนั้นเหมือนบุกเข้ามากับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ชื่อ ชื่ออะไรนะมินชะนะคะ
มินชาค่ะ
มินชะเนาะ
อืม ค่ะ
ก็เป็นนิสิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ น้องแกงส้มลองเล่าให้ฟังถึงความสนใจว่าไปรู้จักได้ยังไงอะคะตอนนั้นค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีสามขึ้นปีสี่ใช่ไหมคะเราต้องทำ thesis ตอนเรียนจบให้ไป research อะไรก็ได้ที่
อืม
มันมีประโยชน์กับคนแล้วส้มเรียนคณะบริหารธุรกิจหรือว่า บี บี เอ นะคะนานาชาติก็ก็พยายามหาหนังสือก่อนว่าเอ้ยเรามีเรื่องอะไรที่เราสนใจบ้างแล้วไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งอันนั้นเป็นยังเป็นหนังสือของคนคนญี่ปุ่นมั้งคะที่ส้มจำชื่อเล่มไม่ได้แต่ประมาณว่าสามารถบริหารฟื้นฟูสายตาได้นั่นเองแล้วพอดีว่าอ่านหนังสือไปแล้วก็สนใจมากๆตอนแรกก็พยายามฝึกเองก่อนค่ะฝึกที่บ้านแล้วก็ฝึกได้พักหนึ่งก็รู้สึกว่ามองเห็นชัดขึ้นแต่ว่ามันฝึกยากมาก
เป็นเล่มแบบของคนญี่ปุ่นคนโนะป่ะคะ น่าจะชื่อประมาณนั้นใช่ไหมคะ
ใช่น่าจะใช่นะคะ เหมือนชื่อมันประมาณแบบสายตาดีขึ้นได้ในห้านาทีแนวแนวเนี้ยค่ะ แล้วเขาก็สอนวิธีการบริหาร แต่ปัญหาที่เจอก็คือมันยากมากที่เราจะทำมันได้ทุกวัน เพราะเราก็ต้องเพิ่มวินัยตัวเองใช่ไหมคะ ก็เลยพยายาม search Google ว่าเมืองไทยเนี่ยมีคนทำเรื่องนี้อยู่หรือเปล่า แล้วก็ไปเจอเนี่ยแหละค่ะ Natural Joy Vision ของอาจารย์จอย ก็เลยสนใจมากๆ
ค่ะ
ก็เลยติดต่อเข้ามาถาม ก็เลยอยากทำ research เรื่องนี้ให้มันวัดได้ แล้วเชื่อว่ามันมีประโยชน์กับคนรุ่นใหม่มากๆ เพราะเราใช้สายตากันเยอะ
อืม
แล้วก็ถ้ามันฟื้นฟูได้จริงๆเนี่ยมันก็จะทำให้เหมือนกับเรามีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
อืมคือย้อนกลับไปตอนนั้นก็รู้สึกพูดจริงๆคือประทับใจนะว่ามีแบบวัยที่เป็นเยาวชนแล้วก็แบบคิดหัวข้ออะไรอย่างนี้ขึ้นมาได้ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าย้อนกลับไปในวัยเรียนตอนนั้นเนี่ยเรื่องใหญ่เหมือนกันในการทำ
ค่ะ
research ต้องถึงกับพึ่งคุณพ่อคุณแม่ช่วยคิดหัวข้อกันเลย
ค่ะ
แต่ว่าน้องแกงส้มก็ดูจากรอบๆตัวแล้วเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะตอนนั้นก็ถามน้องเออเด็กๆหรือเยาวชนเขาทำเรื่องอะไรกันบ้าง สิ่งที่ตอนนั้นเคยได้ยินคืออย่างเช่นโรงแรมแมวสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
ใช่ค่ะมี อืม
เขาเขาสนใจอะไรกันบางทีก็มีเรื่องไอทีการเงินไหมคะ
ค่ะ หลากหลายเพราะว่าส้มเรียนธุรกิจบางคนก็จะเหมือน
อืม
research วิเคราะห์เรื่องธุรกิจไปเลยค่ะว่าเหมือน
อืม
industry นี้อุตสาหกรรมนี้เขาทำอะไรได้อะไรแต่ว่าส้มก็เจาะจงมาเรื่องสุขภาพดวงตา
ใช่แล้วน้อง แกงส้มคือไปสนใจเรื่องสุขภาพแล้วก็เกี่ยวกับตัวเองแล้วมันคือน่ารักที่แบบ คือมันทำอย่างนี้มันคือมันพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วก็เลยเป็นที่มาของการที่แกงส้มกับน้องมินชาเนี่ยเลยอยากจะมาฟื้นฟูที่นี่แล้วก็ทำ
ค่ะ ค่ะ
research ไปในตัว
โอเคค่ะ
โอเค ก็จำได้ว่าก็มีการแบ่งปันของหนังสือ ด็อกเตอร์เบตส์ นะคะซึ่งเป็นคุณหมอตาชาวอเมริกันนะคะที่ซึ่งเขียนเรื่องนี้ไว้เหมือนกันเรื่องการฟื้นฟูฉะนั้น
ค่ะ
พอเป็นหลักที่จับได้ก็ทำใช้เวลาหลายเดือนเหมือนกันนะเพราะว่าต้องทำเป็น
ค่ะ ค่ะ
group study ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพื่ออาจารย์ก็อยากให้มันวัดได้จริงๆด้วยฉะนั้นเราก็มีทั้งหลักฐานจากหนังสือเมืองนอกหลักฐานจากผู้คนที่เคยมาฟื้นฟูดวงตาที่นี่แล้วก็ลองสัมภาษณ์เขาลองขอว่า
อืม อ่าใช่จำได้ว่ามีสัมภาษณ์
ว่าแต่ละ ค่ะ
ลูกค้าที่นี่ด้วย <laughs> ทั้งเด็กผู้ใหญ่เนาะ
ใช่ ใช่เพราะเราก็อยากรู้ว่ากลุ่มเด็กเป็นยังไงกลุ่มผู้ใหญ่เป็นยังไงแล้วก็เขาใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการฟื้นฟูประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่ใช่ แต่ตอนนั้นจำได้ว่า research จะเน้นไปเป็นคนนอกหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจ มันก็เลยเคยเคยบอกกับเขาว่ามันจะมีข้อจำกัดเรื่องของการไปฟื้นฟูต่อที่บ้านหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งไอ้ study ที่ได้หรือ paper ที่ได้มันอาจจะไม่ไม่ accurate เท่ากับเป็น เนาะเหมือน paper ที่ได้จากศูนย์
ค่ะ ใช่ มันก็จะมีข้อจำกัดอย่างแรกก็คือเหมือนแต่ละคนเนี่ยเอาเอ็กซ์ไซส์กลับไปทำที่บ้านไม่เท่ากัน ซึ่งเราไม่สามารถหาหลักฐานได้ว่าคนหนึ่งทำมากทำน้อยเท่าไหร่ อันที่สองก็คืออัตราการใช้สายตาของเขาว่าเขาใช้สายตาเยอะมากๆหรือว่าน้อยเท่าไหร่เขาแค่ประเมินให้เราคร่าวๆแต่เราไม่ได้วัดจริงๆว่าทุกทุกวันแต่ละชั่วโมงเขาใช้เยอะขนาดไหน
อ่าใช่
แล้วอันดับที่สามก็คือจำนวนค่ะเรา sample size หรือว่าจำนวนคนที่มาทำวิจัยเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเป็นร้อยเป็นพันแต่เป็นกลุ่มตัวอย่างเล็กๆไม่ไม่ถึงสิบคนประมาณเนี้ยค่ะอืม
อืม น่าจะเกินสิบไม่ไม่ประมาณสามสิบมันเป็น study group
ประ ประมาณนั้นได้ค่ะถ้าจำไม่ผิด
สถิติที่ออกมาได้ แต่ว่าคือ ในที่สุดน้องเขาก็ทำสำเร็จเป็น paper ออกมาแล้วเอามาให้ที่นี่ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วอีกไม่กี่เดือนต่อมาหลังจากที่เขาจบแล้ว
อืม
ไม่ใช่กี่เดือนคือเชิญอาจารย์ฝรั่งมาที่นี่เลยเพราะน้องเขาเรียนภาคอินเตอร์ ก็เป็นอาจารย์ท่านหนึ่งที่แบบเฮ้ย
ค่ะใช่
ถึงกับไปเรียก professor มาที่ศูนย์เลยแล้ว professor ก็ได้ทำ exercise บำบัดด้วยนะ
ค่ะ
ที่จำได้ สามสี่ ครั้งเลยก็
อืม
ขอชื่นชมเยาวชนคนนี้เก่งมากๆและปัจจุบันก็มีอาชีพการงานที่แบบ
ขอบคุณค่ะ
น่าชื่นชมที่สุดเลยทำงานที่เป็น passion ของตัวเอง แล้วก็
ค่ะ
ตอนนั้นได้ไปที่ฮาวาย ซึ่งก็ connect กับอาจารย์คือมีความฮาวายเมื่อสมัยก่อนอย่างมาก ก็เลยแนะนำว่า
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็น้องเขาก็เรียนเต้นพวกฮูล่าด้วย แต่ว่า
ค่ะ
คือเป็นอะไรที่แบบขอชื่นชมน้องคนนี้มากๆ
ขอบคุณค่ะ
แล้ว ทำไมหลังจากที่ทำ paper จบไปแล้ว ตอนนี้ยังมานั่งอยู่นี้วันนี้น้องเขามาทำธุระแถวนี้ก็เข้ามาเอ็กซ์ไซส์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงมีมีอะไรเสริมตรงนี้ไหมคะ
ก็
คือคืออยากจะบอกว่าประทับใจที่มีเด็กคนหนึ่งซึ่งหาหัวข้ออย่างเงี้ย แล้วยังครู professor ที่นู่น
ค่ะ
พามาจากเนี่ยมามาฟื้นฟูด้วย อาจารย์ก็ อาจารย์น่ารักเป็นอาจารย์ฝรั่งที่แบบเขาดูสนใจอะค่ะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
หัวข้อที่เลือกอาจารย์เขาก็โอเคให้ผ่านเนอะ
อืมค่ะ
ใช่ไหมคะ
ก็ใช่ค่ะแล้วมันเป็นหัวข้อที่เราได้กับตัวเองด้วยแล้วก็ได้แนะนำให้คนที่รู้จักหลายคนมาลองแล้วถ้าเขาชอบเขารู้สึกว่าดีมันก็เลยเป็นแบบอะไรที่ทำต่อมาเรื่อยๆค่ะ
เออพูดถึงตอนนี้น้องแกงส้มจริงใส่แว่นมาตั้งแต่กี่ขวบนะคะ
โห น่าจะป หกค่ะปหก
ปหก ตอนนั้นที่มานะคะ วัดจากค่าคอมพิวเตอร์ได้ลบสี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็มีเอียงอยู่ลบหนึ่งร้อยนะคะ
ค่ะ
น้องเขาใส่แว่นอยู่ที่ลบสามจุดเจ็ดห้า
ค่ะ
เมื่อตอนที่ก่อนเข้าฝึกนะคะ
ค่ะใช่
แล้วก็ ปัจจุบันจริงๆเคยลดมามากสุดเลยอะถึงแต่อาจจะไม่ได้ตัดหรือเปล่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ค่ะไม่
ซึ่งซึ่งกำลังจะแต่ปัจจุบันเนี่ยใส่อยู่ลบสองร้อยนะคะ
อืม
เดี๋ยวให้เขาลองเล่าประสบการณ์ว่า เป็นยังไงบ้างฝึกมีการลดมีอุปสรรคในการเรียนไหมนะคะเดี๋ยวลอง
ค่ะ ค่ะ ก็ อันนี้เหมือนกับมาครั้งหนึ่งก็จะประมาณสองชั่วโมงใช่ไหมช่วงที่ฟิตมากๆเลยตอนนั้นก็คือทำต่อเนื่อง เกือบหกเดือนได้ปะคะเกือบหกเดือนแล้วก็ทำอาทิตย์ละหนึ่งถึงสองครั้งแล้วก็ทำให้สายตาดีขึ้นเยอะมากๆเราก็จะใช้แว่นเรามีแว่นสองอันค่ะตอนนั้นก็คือแว่นสำหรับมองไกลกับมองใกล้เหมือนกับถ้าเกิดว่ามองใกล้เนี่ยจริงๆแล้วก็มองเห็นชัดขึ้นเยอะมาก
อืม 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 อืม
ช่วงนั้นก็ใส่ประมาณร้อยร้อยยี่ห้าได้เลยค่ะแต่ถ้าเรียนในห้องมันยังต้องใช้มองไกลอยู่ก็ยังมีแว่นมองไกลที่จะเป็นแบบสองร้อยสามร้อยค่ะ
อืม แต่ก็สองร้อยกว่าสองร้อยนะหรอ
แล้วพอเราฝึกมาเรื่อยๆทุกวันนี้ก็คือแว่นมองใกล้ที่ ใช้ในชีวิตประจำวันเจอคนเดินตามท้องถนนเนี้ยค่ะก็ใช้ที่ลบสองร้อยแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในบ้านไม่ได้ไปข้างนอกก็ปกติก็ไม่ได้ใส่แว่นค่ะหรือถ้าออกไปวิ่งตีแบดก็ไม่ได้ใส่แว่นซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราอยากได้มากๆเพราะแต่ก่อนเวลาวิ่งแล้วเหงื่อมันออกในแว่นหรือว่าเล่นกีฬาไม่สะดวกเลยแต่ตอนนี้สามารถเล่นกีฬาโดยที่ไม่ต้องใส่แว่นก็รู้สึกดีค่ะ
อืม อืม
ถ้าเป็นกีฬาที่แบบไม่ได้ใช้ระยะไกลมาก
แต่รู้สึกไหมคะพอพอมามาเป็นวัยทำงานแล้วเพิ่งแบบโอ้โหเป็นเพิ่งจบเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ชีวิตการใช้สายตามันเปลี่ยนไหมคะจากการเป็นนักเรียน
ก็ จริงๆก็อาจจะต่างเพราะว่าตอนที่เป็นนักเรียนตอนนั้นอ่านหนังสือเยอะใช่ไหมคะ
อืม
แต่พอทำงานส้มก็ทำงานหน้าคอมบ้างมีการทำกราฟิกทำทำตัดต่อวิดีโอมันก็ใช้สายตาเยอะเหมือนกันค่ะค่อนข้างเยอะ
อืม ก็ขับรถก็อาจจะใช้ใช้ค่าแรงนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะถ้า
อยู่ที่สามร้อยกว่า
ถ้าขับรถจริงส้มก็แล้วแต่จริงมันเป็น
ตอนกลางคืนตอนกลางคืนเนาะแต่ถ้าตอนกลางวันก็ได้อยู่
เรื่องของแสงด้วยค่ะถ้า ใช่ ถ้าตอนกลางวันลบสองร้อยก็ใส่มองได้สบายค่ะ แต่ว่าถ้าตอนกลางคืนเนี่ยจะเพื่อความปลอดภัยด้วยส้มก็จะใส่ที่สามร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะเพื่อความปลอดภัย
ค่ะ ก็อยากสรุปจริงๆแล้วน้องแกงส้มถ้าถ้าเห็นชาร์ตข้างข้างหลังนี้นะคะเราเรียก Snellen chart ยืนที่หกเมตรตอนก่อนมาฝึกตาเนี่ยอ่านไม่ได้เลยนะที่หกเมตรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันเมื่อกี้เพิ่งวัดไปก็ได้ลองบรรทัดสุดท้ายนะคะหรือ
อืม
วี เอ ที่หกทับเก้า
ค่ะ
นะคะ ตาขวาจะดีกว่าก็คือได้ได้บรรทัดนี้เหมือนกันหกทับเก้าส่วนตาซ้ายจะเด้งมาอยู่ที่หกทับสิบสอง
ค่ะ
สองตาอยู่ที่หกทับเก้าโดยไม่ใส่แว่นนะคะอาจจะหยีๆบ้างแต่ว่า เวลาวัดมันเป็นอย่างเงี้ยแต่ในชีวิตประจำวันเราเราสามารถเห็นได้นะคะส่วนใส่แว่นอยู่ที่ลบสองก็ลงมา
ค่ะ
หมดเลยแต่ก็อาจจะผิดบ้างนิดหน่อยอยู่ที่บรรทัดสุดท้ายหกทับหกอยู่ที่ลบสองร้อยซึ่งค่าจริงๆที่วัดจากคอมพิวเตอร์ประมาณลบสี่ร้อยห้าสิบเอียงลบหนึ่งร้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยินดีทั้งผู้ฝึกแล้วก็อาจารย์ครูด้วยนะคะแล้วก็เขาก็มีน้องสาวที่น่ารักชื่อน้ำหวานยังเรียนอยู่ปีสี่ใช่ไหมคะก็
ค่ะ น้ำหวานค่ะใช่ค่ะ
มาฝึกตาด้วยเหมือนกันนะคะปัจจุบันก็ เป็นคนหนึ่งที่ทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติเยอะมากช่วย
ขอบคุณ
เป็นผู้นำเยาวชนต่างๆนะคะก็ยินดีด้วยมากๆเลยบอกนิดนึงว่าทำอะไรตอนนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ๋อส้มใช่ไหมคะ
ได้ไหม ใช่แกงส้ม
ตอนนี้แกงส้มก็จัดเวิร์กช็อปให้องค์กรค่ะเกี่ยวกับเรื่องการค้นหาตัวเอง Search Inside Yourself เป็นหลักสูตรที่พัฒนาขึ้นที่ Google ค่ะส้มได้รับการรับรองมา
ของ Google
ค่ะ
เป็นแบบไปสอนที่องค์กรได้นะคะ
ใช่ใช่จัดเวิร์กช็อปให้องค์กรพัฒนาบุคลากรให้ทีมเวิร์กดีขึ้นโฟกัสมากขึ้นแล้วเวลาที่เจอปัญหาเนี่ยสามารถรับมือได้อย่างมีสติและมีความฉลาดทางอารมณ์ค่ะ
ก็ก่อนจบอยากให้แกงส้มลองฝากคนที่สนใจหรือว่า
ค่ะ
ในวัยนี้จริงๆก็จริงๆก็ที่นี่ก็มีคนที่เป็นนิสิตนักศึกษามัธยมอย่างนี้มานะ
ค่ะ อืมค่ะ ฝากไว้
ก็ คือ คือน่าสนใจที่คือเด็กแค่เนี้ยค่ะคิดว่าเราใช้วิธีการทางธรรมชาติในการบำบัดได้นะคะ
ค่ะ
น่าชื่นชม <laughs> ค่ะ
ก็ ขอบคุณค่ะสิ่งที่อยากฝากก็คือส้มเชื่อว่าคนเราพัฒนาได้ค่ะ เหมือนกับว่า แต่ก่อนเราตอนที่เราสั้นครั้งแรกตอนป .หก ตอนนั้นรู้สึกเศร้ามากเลยอะเพราะว่า
อืม
เราติดอย่างเดียวเราไม่ชอบใส่คอนแทคเลนส์ค่ะใส่นานๆแล้วมันมันปวดตาตาแห้งใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าแบบเราอยากเล่นกีฬาโดยที่ มีความสุขได้อะโดยที่ไม่ต้องใส่แว่นได้นะเป็นหรือว่าเวลาที่ว่ายน้ำอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นแว่นมันยังไม่มีแว่นตาว่ายน้ำที่มีสายตาแล้วเรารู้สึกมองไม่ชัดมันรู้สึกแย่มากไปทะเลก็ตามไม่สะดวกเลยก็เลยมีความฝันลึกๆตั้งแต่เด็กว่าถ้าเราอ่ะสามารถออกกำลังกายไปทะเลว่ายน้ำโดยที่ไม่ต้องใส่แว่นได้มันคงจะดีมากๆแล้วพอเรามาเจอหนังสือที่เกี่ยวกับของคนญี่ปุ่นเขียนเรื่องนี้มาเจออาจารย์จอยแล้วได้มีโอกาสฝึกฝนอาจารย์จอยก็ให้โอกาสเรามาได้ทำ research ที่นี่ด้วยมันก็เลยเหมือนกับฝันตอนเด็กๆเราอ่ะกลายเป็นจริงว่าเราสามารถ มันทำได้จริงๆแล้วตอนที่ไปว่ายน้ำโดยที่ไม่ต้องใส่แว่นก็อยากฝากไว้ว่าถ้าทุกคนเนี่ยมีความฝันหรือว่ามีความเจ็บปวดแบบเราที่เคยจะต้องใส่แว่นแล้วไม่อยากต้องใส่แว่นอีกต่อไปอ่ะก็มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้แค่เราฝึกฝนค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ก็คือ ตัวเราเองเนี่ยนะคะ สามารถที่จะปรับปรุงฟื้นฟูสิ่งต่างๆที่เรา
ค่ะ
แม้แต่เหมือนจะดูเหมือนข้อจำกัดนะคะ ว่ามันมีวิธีการเดียวแต่จริงๆแล้วมันสามารถเป็นไปได้นะคะ ต้องลองมือทำลองทำดูอย่างน้องแกงส้มนะคะ ก็
ค่ะ
ฝากไว้เหมือนกันแล้วมีคนถามเข้ามาสั้นลบห้าร้อยฟื้นฟูได้ไหม ได้เลยคนนี้ลบสี่ร้อยห้าสิบเอียงหนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็มีคนที่สั้นมากกว่าลบห้าร้อยเยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ
ลองเข้ามาลองศึกษาเข้ามาก่อนดูก็ได้นะคะ ก็ยังไงวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะรู้สึกดีใจมากๆ
ได้ค่ะ
เจอเป็นก็ยังมาได้อยู่เพราะว่ายังฟื้นฟูต่อไปนะ
ค่ะ
ดับไปเองเหรอเนี่ย <laughs> ดับดับโอเคค่ะ